แล้วเวลาเขาบอกว่าขอถ่ายรูปหน่อยเนี่ยนะ ได้เลยพี่ได้เลยครับคืออะไรก็แล้วแต่ที่หนูเป็นกำลังใจให้กับพี่ได้สักนิดนึง
ครับ
หนูยอม
กองทัพอากาศเนี่ยเสียหายเยอะนะฮะ
ครับ
เมื่อวานนี้เขาสรุปตัวเลขความเสียหายเพื่อของงบประมาณฟื้นฟูเนี่ยคุณเอกราชโกติ
ค่ะ
ครับ
ทั้งหมดเนี่ย12,000 กว่าล้าน
ค่ะ
ฮะ
เฉพาะกองทัพอากาศเนี่ยเสียหาย 10,500 กว่าล้าน
ใช่
กองทัพบกอีก1,000 กว่าล้าน
ค่ะแล้วก็กองทัพเรือ300กว่าล้านนะคะ
อันนี้ไม่นับที่เมื่อวานนี้มีการแจกจ่ายงบให้กับหน่วยงานต่างๆเพื่อเอาไปฟื้นฟูโครงสร้างพื้นฐาน
ค่ะ
12,000 กว่าล้านพวกถนนสะพานอะไรต่างๆเนี่ยนะท่านผู้ชมฮะ อ้าวว่ากันต่อเลยครับไปดูเรื่องประชันสวยอะไร
ประชันสวยนะฮะเดี๋ยวนี้หนูเพิ่งรู้ว่าพอเวลาเรามีอินสตาแกรมเนี่ยเราสามารถรู้ข่าวหนูรู้ก่อนนะหนูรู้ก่อนที่หนูจะมาอ่านนะ
อืม
เมื่อวานนี้เนี่ยก็สามสาวนะครับนางเอกสามวิกนะครับ มาประชันความงามกันนะครับก็มี ของวิกสามของเราก็คือน้องหยาดทิพย์นะครับน้องมากกี้นะครับไปประทับสวยกับน้องมีนนะครับน้องวิวนะครับลงนิตยสารฟินาเล่ นะครับแต่งตัวเป็นไงเป็นเจ้าสาว
เจ้าหญิง
เจ้าหญิง
จริงๆแล้วเป็นเจ้าสาว
หนูเป็นเจ้าสาว
แต่ว่าเขาอายุยังน้อยๆกันอยู่แล้วก็ยังไม่มีแฟนเขาบอกว่าก็ขอเป็นเจ้าหญิงก่อนแล้วกันเพราะว่ายังหาคู่ไม่ได้
โอ
แนวน่ารักส้ดใส
เป็นเจ้าหญิงไป
นะ
ฟัง
ก่อน
ค่ะ
สักนิดฟังสักนิด
สามคนเนี่ยมาลองชุดเพื่อที่จะไปงานของพี่หยาดจะได้เป็นเพื่อนเจ้าสาว
อ่า
หาแฟนให้พี่ก่อนดีไหม
นั่นแหละค่ะปัญหาใหญ่
แอนไว้อะผู้หญิงอะ
ก็คิดไว้ก่อนแต่งไม่ได้แต่งอีกเรื่องหนึ่ง
ไม่งั้นก็ซื้อใส่อยู่บ้าน
เอา
คือเราสี่คนมีชุดพร้อมนะขาดอยู่อย่างเดียว
ค่ะเจ้าบ่าว
นี่ฮะขาเจ้าบ่าวก็ดีแล้วยังเด็กอยู่
น่ารักน่ารักน่ารัก
น่ารักไหมน่ารักไหม
สนใจคนที่แบบว่าตลกร่างท้วม
เออ
เอาดิบอกเขาดูอยู่อ่ะ
มัดผมจุกทุกวัน
ทั้งสี่คนอยู่เขาดูอยู่
อะไรสักนิดนึง คือเวลาไม่มีแต่ที่มีให้คือจริงใจเสมอ
นะ
ทำหน้างง
นะ
เวลาทำเสียงไง แล้วหมางงไง เอา
เหมือนเมื่อเช้าเลย
ทั้งสี่คนถ้าสนใจเลี้ยงง่ายนะท่านผู้ชม
เลี้ยงง่ายครับเลี้ยงง่ายเลี้ยงง่าย
กินง่ายนอนง่าย
กินข้าวกับน้ำพริกบนหลังคาก็กินมา
กินข้าววันละแค่จานเดียว
เออ
ที่เหลือ
จานดาวเทียม
ท่านผู้ชมฮะ
อ่า
มีข้อมูลปิดท้ายเข้ามาเนี่ยนะครับว่า Standard and Poor นะฮะ
อืม
บริษัทจัดอันดับเครดิตเรตติ้งชื่อดังของโลก
ครับ
ประกาศยืนยันอันดับความน่าเชื่อถือของประเทศไทยในสกุลเงินต่างประเทศที่อันดับเดิมคือไม่ลดลงนะฮะ
ค่ะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นข่าวดีครับ
ขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณทางด้านนั้นด้วย
นี่ S&P เนี่ยนะครับท่านผู้ชมก็คือความน่าเชื่อถือ มีเสถียรภาพต่อไป แม้จะเกิดน้ำท่วม อันนี้ก็จะสอดคล้องกับหลายฝ่ายนะครับท่านผู้ชมที่ไม่มองโลกในแง่ร้ายเกินไป S&P เขามองว่าภาวะน้ำท่วมที่เกิดขึ้นอาจจะเกิดผลเสียหายกับนิคมอุตสาหกรรมกับพื้นที่บางส่วนของกรุงเทพแต่ผลอีกทางหนึ่ง
ครับ
มันจะยิ่งทำให้รัฐบาลเพิ่มการใช้จ่ายเพื่อการลงทุน ในสาธารณูปโภคที่จำเป็นยิ่งขึ้น
อืม
และยังจะปล่อยการสนับสนุนทางการเงินเพื่อทดแทนความเสียหายที่เกิดขึ้นจากน้ำท่วม
ครับ
เพราะฉะนั้นมันจะเกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจกันขนาดใหญ่
ค่ะ
แต่ขณะเดียวกัน S&P เขาก็เตือนน้องไบรท์เรื่องของมาตรการป้องกันในอนาคต
ใช่เขาบอกว่าถ้าหากว่ามาตรการป้องกันน้ำท่วมของรัฐบาลไทยในอนาคตอย่างไร้ประสิทธิภาพเนี่ยนะคะก็จะเป็นการบ่อนทำลายความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างชาติที่จะมาลงทุนในประเทศไทยแล้วก็แน่นอนจะกระทบกับคาดการณ์การเติบโตทางเศรษฐกิจของเราด้วยนะคะ
อ๋อ ครับผม
นี่แหละครับท่านผู้ชมฮะนี่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีตรงไปตรงมา
ถ้าเราอยากจะให้เขาเชื่อมั่นในตัวเราเราต้องแสดงศักยภาพในตัวเราให้เขาเห็นก่อน
อันนี้คือ S&P ก็รู้ใช่ไหม
นี่ไง
S&P คืออะไร
ก็ที่ขายขนมด้วยล่ะ
ไม่ใช่ Standard and Poor
บริษัทจัดอันดับเครดิตเรตติ้ง
อ๋อ
เนี่ยกะแล้วนึกว่าจะต้องขายขนมเอาละท่านผู้ชมฮะคุณเอกราชเลือกเรื่องอะไรมาปิดวันนี้
เอา
ผู้บริจาคผมยกยอดเป็นพรุ่งนี้นะ
เลือกเรื่องนักข่าวไหมผู้ประกาศรัสเซียไหม
ค่ะ
อันนี้ท่านผู้ชมครับเป็นปรากฏการณ์ที่ช็อกคนดูสุดๆนะครับ
ดูดีๆนะ
พูดถึงวัดเทพศิรินทร์แล้ว ก็อยากจะ พูดถึงข้าวหน้าไก่ห้าแยกพลับพลาไชย เหลาะงาทิม ซึ่งเป็นข้าวหน้าไก่ ประเภท น้ำข้น เคละเคละ อร่อยมาก ไม่เหมือนข้าวหน้าไก่น้ำใส ที่มีกุนเชียงด้วย เป็นข้าวหน้าไก่แบบราชวงศ์ ไม่ใช่ข้าวหน้าไก่ห้าแยก ข้าวหน้าไก่ห้าแยกนั้นข้นมาก และหอมน้ำมันไก่ นี่ในสมัยก่อนนะครับ เดี๋ยวนี้ข้าวหน้าไก่ห้าแยกนั้นนะ ก็ตกมาถึง รุ่นที่เคยร่วมงาน เป็นลูกเป็นหลานไปแล้ว เพราะนั้น ข้าวหน้าไก่ที่ห้าแยกพลับพลาไชยนี้ รสชาติจะไม่เหมือน กับสมัยที่ผมรับประทาน เมื่อสัก50 ปีก่อน50 กว่าปีสิครับ เพราะว่าตอนที่รับประทานข้าวหน้าไก่แล้วก็ลอดรั้วโรงเรียนเทพศิรินทร์ไปซื้อข้าวหน้าไก่ ในราคาห่อละ5 สตางค์ เมื่อปี 2480-81 นั่นน่ะ แล้วก็ขึ้นเป็น6 สตางค์ ตอนสงครามโลกครั้งที่สอง ระเบิดในยุโรปวันที่1กันยายน 2482 ขึ้นเป็น6สตางค์ ข้าวหน้าไก่นั้นเขาจะห่อ เป็นรูปสี่เหลี่ยมโดยเอาใบตอง รองก่อน แล้วก็ ตักข้าวใส่ โรย น้ำมันไก่ ที่อยู่ในเหยือกเคลือบ ใส่ลงไปก่อน แล้วถึงจะตักหน้าไก่ โปะลงไปข้างบน โรยพริกขี้ฟ้า ผักชีนิดหนึ่ง แล้วก็ห่อเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า สมัยแรกๆเมื่อตอนที่เขาเข้าร้านเข้ารวง ที่อีตรงห้าแยกพลับพลาไชยเดี๋ยวนี้นะครับ เขาจะมี จะเรียกว่าอะไรเดียมีป้าย เป็นกระดาษพิมพ์รูปเท่าแก่ กับหาบข้าวหน้าไก่ ซึ่งเป็นข้าวหน้าไก่ดั้งเดิม ที่เขาใช้หาบเร่ขายไปตามตรอกตามซอกตามถนน ผู้ที่เป็นต้นตำรับนั่นนะ มีอยู่คนหนึ่ง ที่ทำหน้าที่ซื้อไก่ แล้วอยู่มาวันหนึ่ง ก็ไม่ทราบว่าไปเป็นตายร้ายดีอย่างไร ก็หายไป นะ เข้าใจว่าจะไปประสบอุบัติเหตุหรืออะไรก็ตาม แต่ในสมัยก่อน การตามหากันเนี่ยมันตามหาลำบากเหลือเกินบัตรประจำตัวประชาชนก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี ก็อาจจะถูกแย่งชิงและถูกทำร้ายจนกระทั่ง ถึงแก่ชีวิตแล้วก็ปอเต็กตึง ก็เอาไปไว้วัดดอนเพราะว่าเป็นศพไม่มีญาติก็ได้ ข้าวหน้าไก่ ห้าแยกนั้นก็ทำมาตั้งแต่สมัยดั้งเดิมตั้งแต่ สมัยรัชกาลที่7เรื่อยมา โดยตลอด ถูกที่สุดนั้นคือ5 สตางค์5 สตางค์เนี่ยนับว่าเป็น ของกินชั้นดีที่ถูกที่สุด เพราะว่าก๋วยเตี๋ยวธรรมดานั้นในสมัยก่อน3 สตางค์ บางคน ที่โตไม่ทัน แล้วก็ไม่ได้กำสตางค์ไปซื้ออะไรเองเนี่ย มักจะบอกว่า ข้าวเสียโปข้าวที่มีเป็ดย่าง รวมอยู่ด้วยนั้น1 สตางค์ มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ ไม่เคยมีเลย1 สตางค์ เพราะว่า เมื่อสมัยผม อายุ10 ขวบ เกือบ60 ปีมาแล้ว ก๋วยเตี๋ยวราดหน้า ก๋วยเตี๋ยวราดหน้าเนี่ยนะครับเนื้อหมูเนี่ย แล้วแต่ คนกินเนื้อก็เป็นเนื้อ ก๋วยเตี๋ยวหมู ก็ กินหมูกันไป ส่วนก๋วยเตี๋ยวเนื้อนั้นราดหน้าเนื้อนั้นจะหมักเนื้อแบบกวางตุ้ง โดยใส่แป้งมันลงไปด้วย ส่วน ก๋วยเตี๋ยวแบบแต้จิ๋ว เขาจะหั่นเนื้อหมูโดยไม่ต้องหมัก หรือหมักก็ไม่ใส่แป้ง สุดแท้แต่ใครจะชอบ ที่สี่แยกสปทุม มีอยู่ร้านหนึ่ง10 สตางค์ ในสมัยนั้น10 สตางค์เนี่ยนะครับ เราไม่มีสตางค์ซื้อ เพราะได้สตางค์ไปโรงเรียนเนี่ย10 สตางค์ บางคน อย่างเช่น ศาสตราจารย์กำธรสนิทวงศ์ณอยุธยา ท่านบอกว่าตอนท่านอยู่ประถมท่านได้5 สตางค์ ตอนอยู่มัธยม ก็เลื่อนขึ้นมาเป็น10 สตางค์ นั่นแหละครับ ท่านจะจำได้ดี ว่าถ้ามีเงิน10 สตางค์ในกระเป๋า ซื้อก๋วยเตี๋ยวราดหน้า1 จาน กินไม่หมดครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะกิน ก็ต้องแชร์กับเพื่อน ผมมีคนที่แชร์อยู่คนหนึ่งคือพลตำรวจตรีจรูญภูมิจิตร อยู่ที่บ้านครัวร้านบ้านครัวซอยศาลาแดง1เอามาคนละ5แล้วก็ไปซื้อมาจานหนึ่ง ถ้ายังไม่อิ่มก็สั่งข้าวมาอีกจานหนึ่ง แล้วเอาก๋วยเตี๋ยวราดหน้าเป็นกับ จัดแจงแบ่งคนละครึ่งห้ามล้ำแดน นะฮะ ถ้าล้ำแดนจะต้องถูกผลักดันออกไป แล้วก็ปรุงรสตามใจชอบ เอา ก๋วยเตี๋ยว เป็นกับ กินกับข้าวแหมอร่อยอย่าบอกใครเลย ในตอนหลังนี่โตๆกันไปแล้ว คุณจรูญก็เกษียณอายุไปแล้วเวลาผมไปที่ บ้านครัว ที่ร้านอาหารบ้านครัวที่ซอยศาลาแดง1คุณจรูญบอกว่าก๋วยเตี๋ยวแบบที่เรากินเนี่ยที่ร้านข้าก็ทำอร่อยนะ ผมก็บอกงั้นเอามาหน่อยสิ เรามา ลำลึกถึงความหลังกัน ว่าแล้วก็สั่งก๋วยเตี๋ยวราดหน้าของบ้านครัวเอ๊ะไม่เลวนี่ครับ ทำให้เราลำลึกถึงความหลังได้อย่างแจ่มชัด นี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องอาหารการกิน คุณเสรณี สนิทวงศ์ บอกว่า นั่งแท็กซี่ไปซื้อโลงศพที่มูลนิธิปอเต็กตึง ที่พระพลาชัยซื้อโลงศพ ไปบริจาคกันนะครับ ก็เดินไปกินข้าวหน้าไก่ ที่ร้านเก่าห้าแยกพระพลาชัย ถามหาฟักตุ๋นครึ่งลูก เขาบอกว่าไม่ได้ทำมาตั้งแต่ร้านเก่าเลิกไปแล้ว คุณศิรณีเคยไปเสาะหาตามร้านเก่าๆแถวบางรัก อย่างเช่นแสนยอดโภชนาที่มีก๋วยเตี๋ยว ราดหน้าแบบ กวางตุ้งนะที่อยู่ถนนสาทรเหนือตรงเชิงสะพานที่ข้ามแม่น้ำ บอกว่าไม่ได้ทำแล้ว ก็เลยถามผมมาว่าร้านไหนเหลาไหนทำบ้าง ถ้าพบ กรุณาแจ้งให้ทราบด้วย โดยเฉพาะลงไปในหนังสือมติชนสุดสัปดาห์จะเป็นพระคุณอย่างยิ่ง ฟักตุ๋นครึ่งลูกเนี่ยนะครับ ถ้าไม่ใช่คนที่อยู่แถบ โรงเรียนเทพศิรินทร์ หรือเป็นคนรุ่นเก่าจริงๆ คนกรุงเทพจริงๆไม่ใช่คนที่มาจากที่อื่น จะไม่ได้ลิ้มรส เพราะว่าฟักตุ๋นเนี่ย หายไป ประมาณสักราวๆเกือบ30 ปีแล้ว ผมทำเชลชวนชิม ปี 2504 ที่ ห้าแยกพระพลาชัย ขยายเป็น2 ห้อง ในตอนนั้น ยังหา ฟักตุ๋น ที่เขาใช้น้ำตุ๋นไก่ หั่นไก่เป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็มีใส่พวก เจ้า เม็ดบัวหรืออะไรแล้วมีถั่วมีอะไรอยู่ในนั้นแหละนะครับ อร่อยมากคือเวลาเราซดน้ำแล้วเรายังเอาช้อนเนี่ย คว้านเอาเนื้อฟักที่อยู่ใน ฟักตุ๋นครึ่งลูกนั้นมารับประทานด้วย มันอร่อยอร่อยจริงๆ พอหลังจากนั้นมาก็ไม่มีแล้วครับ ก็บอกมาว่าถ้าท่านผู้ใด ได้พบได้เห็นฟักตุ๋นครึ่งลูก ที่เขาตุ๋นทั้งลูกอย่างเงี้ยเอาฟักเป็นโถเนี่ยนะครับกรุณาบอกมาด้วย จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งครับ